เป๊กสัณณ์ชัย ตอบชัดสถานะกับธัญญ่าธัญเรศ เราคือคู่เวรคู่กรรม หลังจากที่ธัญญ่าธัญเรศออกมาลดสถานะกับเป๊กสัณณ์ชัย เหลือแค่สถานะพ่อกับแม่ของลูกสาว ล่าสุด เป๊กมารายการแฉ งานนี้น้องสนิทมดดำคชาภาก็ไม่พลาดที่จะถามถึงสถานะของทั้งคู่ในรายการ ซึ่งเป๊กตอบว่า มดดำ วันนี้พี่โสดหรือยัง เป๊ก มด มึงข้ามช็อตเลยนะ ถ้าจะบอกว่าโสด โสดมา10 กว่าปีแล้วป่ะ แหม มด ไม่รู้เหรอ ต้องถามพี่ด้วย มันก็เป็นเรื่องราวชีวิตพี่กับธัญญาจะไม่เหมือนคนอื่น เวลามีเรื่องอะไร เขาก็จะอดทนได้พักหนึ่ง ระเบิดก็ระเบิดทีหนึ่ง เราปล่อยเงียบแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็หาย น็อต แต่คราวนี้มันไม่หายแล้วมั้งพี่ เบค ไอ เอามือปิดปากตัวเองตกใจ โทษโทษ มดดำ กูว่าคราวนี้กลายเป็นชินแล้ว เมื่อก่อนต้องซื้อรถไปง้อ ซื้อจากัวไปง้อนะ เบค เท้าปีนกำแพงบ้าน มดก็รู้ มันก็เดี๋ยวโสด เดี๋ยวไม่โสด แต่เราก็ต้องทำอะไรด้วยกันอยู่ดี เบค ถอนหายใจ พี่จะไปพูดอะไรได้มาก มดดำ นี่ยังง้อน้อย เมื่อก่อนธัญญาจับได้ทีหนึ่ง เงินต้องถึง รถจากัวต้องมี แล้วธัญญาสมถะที่สุดแล้ว ผัวซื้อจากัวไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไปขาย กูใช้รถโฟร์วีลธรรมดาได้ นางเป็นคนที่สมถะที่สุดในโลกแล้ว เบค วันหนึ่งธัญญาจะระเบิดขึ้นมา เขาก็เป็นแบบนี้แหละ มดดำ แล้ววันนั้นพี่ไปทำอะไรให้เขาระเบิด เป๊ก เราคุยกันไว้นะมด หัวเราะ มดดำ พี่ไปทำอะไรให้เขาระเบิด เพราะปกตินางเป็นมนุษย์ที่เงียบนึกออกป่ะ เวลาธัญญาเมาธัญญาน่ากลัวกว่าเยอะ พี่เป๊กวิ่งหนีขึ้นบ้าน ถ้าธัญญาเมา พี่เป๊กหายเมาเลย พี่เป๊กวิ่งหนีขึ้นบ้าน แอนดรู ถ้าเริ่มเอาพี่เป๊กไม่อยู่แล้ว เขาหยิบแก้วพี่เป๊กมากระดกเลย เป๊ก ถ้าเขาเมาพี่ไม่เมา เพราะธัญญาเขาเมาและเขาแรงมาก แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ดื่มแล้ว ปิงปอง อยากรู้ตาเขาเป็นไงเวลาเมา เบค มึงไปดูแรงเงาสิ ธัญญาแสดงละครแบบไหน ตัวจริงเป็นแบบนั้น เวลาเขาโมโหเป็นแบบนั้น ตายหาแล้วกู มดดำ เวลาพี่ย่าเมา พี่เป๊กวิ่งหนีขึ้นห้องเหมือนเด็กเลย น็อต ลูกสาวก็โหดเหมือนกัน ได้แม่มาเยอะ เบค ลูกสาวอาจจะได้พ่อกับแม่คนละครึ่ง อาจจะได้พ่อไปเกินนิดหนึ่งด้วย น็อต กลัวลูกกับกลัวเมีย กลัวอะไรมากกว่ากัน เบค กลัวลูก น็อต ไลฟ์อยู่ ลูกสั่งให้ไปนอนต้องรีบไปนอนเลย เป๊ก ลูกไม่ชอบ หลังๆเราไลฟ์แล้วเริ่มไม่พูดอะไรหยาบคายมาก เพราะลียาเขาบอก ถ้าพูดแบบนี้ไม่ต้องไลฟ์แล้วนะ เขาไม่อยากให้คนอื่นเห็นแบบนี้ มดดำ พี่ย่าเขากลัวลูกไหม เป๊ก กลัวมาก ลูกสาวมอนิเตอร์เลย แอนดรู วันนี้ดูแลพี่หน่อยนะ อย่าให้พี่ไปเลยมาก เพราะลูกสั่งมา ถ้าพูดแล้วไลฟ์สุดท้าย เป๊ก เขามอนิเตอร์เลย มดดำ ลูกสาวเกิดมาเพื่อปราบพี่เลย เป๊ก จะว่าอย่างนั้นก็ได้ เพราะนอกจากธัญญาเราก็มีลียาที่เรารักมาก แล้วเขาอยู่ช่วงวัย 16-17 วัยรุ่น เขาเงียบมาพักหนึ่ง จนถึงวันหนึ่ง 3-4 ปีที่แล้ว เขาเงียบไม่เคยพูดกับใคร ไม่คุยกับใคร ไม่ว้ายใคร จนมาวันหนึ่งเขาพลิกเลย แต่งงานมา 21 ปีแล้วนะ มดดำ 21 ปีของพี่ทรหดดีเหมือนกันนะ เป๊ก นี่ไง เดี๋ยวโสด เดี๋ยวไม่โสด กูถึงบอกมึงอย่ามาสนเลย กูโสดไม่โสด ปล่อยให้ธัญญาสู้ไปเหอะ แอนดรู จริง ๆ พี่ธัญญารักพี่เป๊กมากนะ ผมรู้สึกได้ เป๊ก คู่เวรคู่กรรม แอนดรู เขาทำทุกอย่าง ผมว่าเขามีเหตุผลในการกระทำในแต่ละครั้ง